สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง 2493 เป็นยาแผนโบราณแบบลูกกลิ้งและแบบสเปรย์
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับพี่อ้อมครับ
สวัสดีค่ะคุณยศ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ 5 เช้าเม้าท์ใหญ่ครับเช้านี้อยู่กับผมยศแล้วก็พี่อ้อมเช่นเคยครับ
ใช่แล้วค่ะเช้าๆแบบนี้นะคะ มาพบเจอกับเราสองคนนะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเวลาประมาณ 9:05 นนะคะ ครึ่งชั่วโมงเต็มๆ ที่เราเตรียมเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม และคุณผู้ชมสามารถรับชมของเราอีกหนึ่งช่องทางได้ อยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่บนรถรถติดอยู่ก็ดูได้นะคะที่
ใช่ครับ
Facebook Fanpage 5เช้าเมาส์ใหญ่ค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับที่สำคัญเวลาที่ขับรถ
ค่ะ
ถ้าเปิดดูก็ขับรถกันแบบระมัดระวังกันด้วยนะครับระวังอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับแน่นอน
ระวังหน่อยนะคะ ช่วงนี้รถติดยศเพราะว่าเมื่อวานเปิดเทอม
ถูกต้อง เด็กเปิดเทอมวันแรกไง
นะคะ ก็รถติดกันยังไงก็ต้องเผื่อเวลากันหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงก่อนอาจจะดูเบาบางลงตอนนี้ติดขึ้นเยอะมากจริงๆนะคะ
ครับ ถูกต้องแล้วนะครับแน่นอนว่าตลอดทั้งรายการนะครับเรานำสาระดีๆมาฝากให้กับคุณผู้ชมแบบเต็มเอียดเลยโดยเฉพาะในช่วงที่2และก็ช่วงที่3ของรายการในวันนี้เรามีแขกรับเชิญกันด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะ แต่จะเป็นใครนะมาลุ้นกันในช่วงที่2กับช่วงที่3รู้แต่ว่าถ้าใครได้ดูนะจะต้องชอบแน่ๆเลย เพราะว่าเขาทั้งสองคนจะมาบอกเคล็ดลับสุขภาพดีๆค่ะ
ถูกต้องแล้วเป็นศิลปินเป็นนักแสดงที่มากฝีมือมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดในช่วงที่2และก็ช่วงที่3ส่วนในช่วงแรกวันนี้นะครับเรามาติดตามเรื่องของกรณีใน
ที่สุดค่ะ
Facebook กันบ้างดีกว่าก่อนหน้านี้เองต้องถามพี่อ้อมว่าเป็นคนที่ชอบทานปลาหมึกย่างปลาหมึกปิ้งหรือเปล่า
ค่ะ ที่สุดค่ะ พอฟังข่าวนี้แล้วหลอนไปเหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็กังวลพิษของมันร้ายแรงกับหมึกบูริงใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องพิษร้ายแรงมากนะครับเขาบอกว่าร้ายแรงกว่าพิษงูเห่าถึง20 เท่าด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับเรื่องนี้กันเพราะว่าล่าสุดนะครับ
ค่ะ โอ้โหค่ะ
Facebook ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้มีการโพสต์ข้อความนะครับเตือนภัยคนที่ชอบทานปลาหมึกย่างครับว่าตอนนี้เองพบปลาหมึกบูลิงนะครับเสียบไม้ปิ้งขายในตลาดนัดตอนเย็นพื้นที่จังหวัดปทุมธานีก่อนที่จะเตือนพ่อค้าแม่ค้านะครับรวมถึงประชาชนเนี่ยว่าต้องสังเกตกันดีๆแล้วก็หลีกเลี่ยงเพราะว่ามันอันตรายมากเพราะว่าหมึกบูริงนี้ครับมีพิษที่ร้ายแรงมากๆเลยที่สำคัญปรุงสุกแล้วก็พิษไม่ได้หายไปและต้องใช้ความร้อนถึง200องศาเซลเซียสขึ้นไปนะครับปัจจุบันยาแก้พิษก็ยังไม่มีเช่นเดียวกันเดี๋ยววันนี้นะครับเราไปสอบถามกันกับรองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาและนักสื่อสารวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์ครับผมขออนุญาตถามถึงเรื่องปลาหมึก
ค่ะ
บูลิงเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยปลาหมึกสายพันธุ์นี้
บูริงนะคะ
พบหาเจอได้ยากง่ายแค่ไหนบ้างครับ
ค่ะ
คือจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเป็นหมึกที่ไม่มีในประเทศไทยนะครับแต่การรายงานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าหมึกบูริงหรือว่าหมึกสายวงแหวนสีน้ำเงินเนี่ยซึ่งมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
30 สปีชีส์อย่างน้อยมี1สปีชีส์ในประเทศไทยแน่ๆ
ครับ
แล้วก็มีพบทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ค่ะ
อืม
ในอดีตเนี่ยบางทีก็มีการไปพบในเชิงดำน้ำเจอหรือว่าอาจจะมีการลากอวนขึ้นมาแต่มักจะเป็นการคัดทิ้งไปเพราะว่าชาวประมงมักจะรู้ว่าในหมึกเนี่ยอันตรายนะครับแต่ว่า
อ๋อ
หลังๆเนี่ยเริ่มมีรายงานมากขึ้นเช่นตามตลาดนัดจตุจักรก็มีรายงานว่าเจอคนเอามาแอบขายเพราะว่าผิดกฎหมายนะครับหรือว่าในบางทีเป็นพวกร้านอาหารปิ้งย่างหมูกระทะก็เคยเจอ
ค่ะ อืม
ครับ
ใน
ค่ะ
ชามหมึกสดเนี่ยมีเจ้าหมึกตัวนี้ปนมาด้วยนะครับแต่นี่เป็น
อืม
อ๋อ
ครั้งแรกที่เราได้เห็นกับตาว่ามีการเอามาเสียบไม้ปิ้งขายนะครับแล้วก็ตัวที่เห็นในรูปเนี่ยชัดเจนครับว่าเป็นบูริงแน่ๆครับจะ
ค่ะ
ครับ
เห็นว่าจะเป็นวงแหวนสีน้ำเงินเต็มทั้งตัวนะครับตั้งแต่หนวดถึงตัวคือถ้าเกิดเราเจอแค่วงสองวงเนี่ยจะเป็นหมึกพันธุ์เรียกว่าหมึกคิวนั่นตัวใหญ่กว่ากินได้ไม่เป็นพิษแต่
ค่ะ อ๋อ
ครับ
บูริงนี่ชัดเจนครับว่าเป็นพิษครับ
อ๋อพิษของเขาเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
อ๋อ
พิษของเขาเนี่ยให้คิดง่ายๆครับว่าเหมือนกับพิษของปลาปักเป้าหรือว่าไข่แมงดาทะเลที่เป็นอันตรายพวกเหรานะครับ
โห
ค่ะ
เราเรียกพิษนี้ว่าเตโตรโดท็อกซินนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้สร้างพิษเองแต่ว่ามีแบคทีเรียบางชนิดที่สร้างพิษได้เนี่ยอาศัยอยู่ตัวเขา
ครับ อืม
ในกรณีของหมึกเนี่ยครับเจ้าหมึกบูริงเนี่ยตัวของแบคทีเรียจะอยู่ที่ต่อมน้ำลาย
ครับ
แล้วก็มันก็เหมือนเป็นอาวุธของเขาเลยในการที่สมมติเขากัดใครเนี่ยตัวของพิษก็จะออกมากับน้ำลายเขาด้วยนะครับฉะนั้นในเชิงของการใช้งานธรรมชาติเขาเนี่ยเขาก็ใช้จับปลาใช้หาอาหารเนี่ยเขาก็กัดแล้วก็ให้พิษออกมาแ
ค่ะ
ครับ
ต่ก็นานๆทีก็มีรายงานในต่างประเทศนะครับว่าคนไปโดนเขากัดก็มีหรือคนที่เลี้ยงแล้วโดนเขากัดก็มีแต่ประเทศไทยต้องบอกก่อนว่ายังไม่เคยมีรายงานว่าใครได้รับพิษโดยตรงจากการโดนเจ้าหมึกบูริงกัดครับ
ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นเองการที่เราจะได้รับพิษคือมี2วิธีคือโดนปลาหมึกกัดกับการทานเข้าไปถูกไหมฮะ
อ๋อค่ะ
ถูกต้องครับคนจำนวนมากบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้แม่ค้าที่เขาจับมาเสียบไม้ขายไม่โดนพิษเหรอคือพิษจะอยู่แค่ตรงต่อมน้ำลายไม่ได้กระจายไปทั่วตัวเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
อ๋อ
คือถ้าเราโดนเขากัดอันไหนที่หนึ่งจะโดนได้เข้าไปในแผลเราแน่ๆเพราะฉะนั้นกินเข้าไปเนี่ยครับเราก็บอกว่ากินเข้าไปมันต้องผ่านการย่อยหรือเปล่าก็ให้คิดว่าเหมือนกับเรากินปลาปักเป้าหรือว่าแมงดาทะเลเลยนะครับว่าพิษเข้าสู่ร่างกายได้ครับแล้วก็อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ถูกราคาคือพิษพวกนี้ทนความร้อนสูงมากประมาณ200องศาเสียบไม้
ครับผม ครับ
อืม
ปิ้งย่างเนี่ยครับก็ไม่สามารถจะทำลายพิษได้นะครับนั่นเป็นที่หนึ่งในพิษที่น่ากลัวเพราะว่าเราไม่มียาถอนพิษโดยตรงเวลาปฐมพยาบาลเนี่ยต้องทำตามอาการนั้นๆ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อืม
แล้วก็อาการของพิษที่น่ากลัวครับเพราะว่ามันเป็นพิษที่ทำลายระบบประสาทของร่างกาย
ครับ
อ๋อ
นะครับทีนี้คนที่เกิดโดนเข้าไปเนี่ยจะมีการแขนขาชานะครับและมากขึ้นก็คืออัมพาตแล้วถ้ามันไปทำให้ระบบหายใจหรือระบบของหัวใจเราหยุดทำงานปุ๊บเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่แล้วก็ต้องปั๊มหัวใจผายปอด
ค่ะ อืม โหรุนแรงมาก ค่ะ
CPR ถึงจะช่วยชีวิตได้ครับ
ครับผมอ๋อ
ค่ะโอ้ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากเลยทีเดียวนะคะยังไงก็ต้องเตือนให้คุณผู้ชมระวังกันหน่อยนะคะสังเกตดีๆก็คืออยากในภาพที่เห็นว่าเขาก็จะมีลายๆอย่างที่อาจารย์บอกด้วยนะคะ
โอ้ ใช่เป็นจุดๆสีน้ำเงินนะครับก็สังเกตได้แบบชัดๆด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับที่มาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของปลาหมึกบูลิงในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะนะคะ ค่ะ
ได้ครับ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่
ครับผม
ขอบคุณครับ
ะ
ครับผมอย่างที่บอกกันไปนะครับว่าเตือนประชาชนรวมถึงพ่อค้าแม่ค้ากันด้วยนะครับเวลาที่เราจะไปทานปลาหมึกย่างหรือนำปลาหมึกย่างมาขายก็ต้องสังเกตกันดีๆเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเขาอาจจะติดอวนมาพร้อมกับปลาหมึกตัวอื่นไงก็อาจจะเป็นไปได้
ใช่ค่ะ ดูกันดีๆสักหน่อยนะ ค่ะ บางทีคนขายก็ไม่รู้ด้วย
ถูกต้อง
เราต้องดูแลตัวเองนะคะก็คือต้องดูสักหน่อยเวลาจะซื้อก็สังเกตอย่างที่บอกนะคะว่ารูปร่างหน้าตาถ้าเป็นอย่างนี้ก็อย่าไปเสี่ยงเลยดีกว่าโดยเฉพาะ
อืม ใช่แล้ว ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเห็นลายสวยงามปุ๊บอยากทานเอามาทานไม่ได้นะอันตรายมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นฝากกันไว้ด้วยกันสำหรับปลาหมึกบูริงนั่นเองครับ
ค่ะ ไม่ได้นะคะ ถูกต้องค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะอ้อมจะพากันไปที่มหาวิทยาลัยเกริกค่ะจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศงานประชุมเกริกวิชาการระดับชาติประจำปี 2563 ไปรับชมกันเลยค่ะ
มหาวิทยาลัยเกริกจัดงานประชุมเกริกวิชาการระดับชาติประจำปี 2563 เรื่องการขับเคลื่อนงานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมโดยได้รับเกียรติจากดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในการเปิดงานครั้งนี้พร้อมชมนิทรรศการผลงานวิชาการจากคณาจารย์และนักศึกษาทั้งระดับปริญญาโทและปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยเกริกรวมไปถึงสถาบันอื่นๆซึ่งนำเสนอผลงานวิจัยในแง่มุมต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไปโดยปีนี้ได้รับความสนใจจากคณาจารย์และนักศึกษาหลากหลายสถาบันส่งบทความเพื่อให้พิจารณานำเสนอในที่ประชุมจำนวนมากกว่า 100 บทความเลยทีเดียว โดยดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้แสดงปาฐกถาพิเศษเรื่องการสร้างความสมดุลวิถีชีวิตใหม่กับสภาวะเศรษฐกิจสังคมไทยในงานประชุมเกริกวิชาการระดับชาติประจำปี 2563 ครั้งนี้อีกด้วย
ผมว่างานวิจัยหลายตัวของนักศึกษานะครับ ก็เป็นประโยชน์นะฮะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือชีวิตจริงได้นะครับ แล้วก็มีงานวิจัยบางตัวเนี่ยสามารถที่จะนำไปวิจัยต่อยอดเพื่อให้เกิดประโยชน์กับองค์กรหรือหน่วยงานอื่นๆเนี่ยได้อีกนะฮะหรือว่างานวิจัยทุกตัวครับมีประโยชน์ทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะนำไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบไหนแค่นั้นเองฮะ เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้งานวิจัยแต่ละตัวที่ทำมาเนี่ย ทำมาแล้วก็สูญเปล่า แต่อยากให้งานวิจัยที่ทำมาทุกตัวนะครับ นำไปใช้ในชีวิตจริง
งานประชุมเกริกวิชาการระดับชาติประจำปีนี้ยังได้รับเกียรติจากดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่องนวัตกรรมการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมโดยสนับสนุนให้ใช้นวัตกรรมการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและสอดคล้องกับแผนปฏิรูปการศึกษาเพื่อพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิตให้เป็นคนดีคนเก่งมีคุณภาพและมีความพร้อมร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน
ได้นำนโยบายที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงศึกษาธิการ การดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการที่จะปฏิรูปในเรื่องของการศึกษาโดยเน้นการรับฟังในทุกปัญหาในทุกระดับของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเราอยู่ในช่วงของการกำลังปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานในทุกมิติเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศนะคะ
การจัดประชุมทางวิชาการระดับชาตินั้น จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อเผยแพร่ผลงานทางวิชาการของคณาจารย์ นักศึกษาทั้งในและนอกมหาวิทยาลัย เป็นเวทีการนำเสนอแนวคิดในการพัฒนาสังคม การศึกษา และส่วนสำคัญที่นำไปสู่แนวทางการพัฒนาประเทศชาติต่อไป
มีการขยายงานวิจัย และนวัตกรรมเหล่านี้เนี่ย ไปสู่เขตอื่นๆในอนาคตคงจะร่วมกับทางบช.และก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้ง ทางกระทรวงศึกษาธิการ ในอันที่จะ พัฒนาต่อยอดไป ทั้งกทม.ในภูมิภาคเพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งดังเจตนารมณ์ของมหาวิทยาลัย และ ก็รองรับ การพัฒนาตามนโยบายของ รัฐบาลต่อไป
ผมมั่นใจว่าใน งานอย่างนี้ล่ะเป็นงานที่พื้นฐานของเรา มันที่ในพื้นฐานที่มาต่อไปจะมาช่วยพัฒนาประเทศชาติทั้งเศรษฐกิจประเทศชาติทั้งทุกอย่างของประเทศชาติที่ต่อไปได้ดี
ยาหม่องตาถ้วยทอง ยาหม่องตาถ้วยทอง บรรเทาอาการแมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืด
เวียนหัว ยาหม่องตราถ้วยทอง
ความสุขของผมคือการได้อยู่กับครอบครัวที่ผมรัก ผมเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลากหลาย ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และผมเลือกน้ำว่านหางจระเข้ 99.5% ตราปาวงเต้ ปาวงเต้อะโลเวรา เครื่องดื่มจากน้ำว่านหางจระเข้แท้ มีว่านหางจระเข้ที่มีประโยชน์ ใส่ใจตัวเองและคนที่คุณรักด้วยปาวองเต้อะโลเวรา นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวองเต้
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น น้ำว่านหางจระเข้ 99.5%ตราปาวองเต้ นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวองเต้
วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะมาเพื่อบอกต่อสิ่งดีๆโดยเฉพาะเลยค่ะขอต้อนรับพี่ยิ่งยงยอดบัวงามและแม่อีทดวงใจหาไทยการสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดี
ะ
บสวัสดีครับนี่ท่านผู้
ครับ
โอ้
ทั้งสองท่านเลย
ชมด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้โห
ผม
มาพร้อมความสดใส
เราสองคนมานี่แบบ มาแบบเหมือนพี่กับน้องมาเลยนะเนี่ย
โอ้
เอ๊
เป็นพี่น้องกันเหรอคะ
<laughs> คือเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าหน้าตาสดใสมากตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
สดใสจริงๆยังพี่ยังเด็กอยู่อายุ 25 26ยังโอเคแต่พี่อี
เจอตั้งแต่เช้าเลยจริงๆครับ
อ้าว
ท80เท่าไหร่นะ
ยังไม่ถึงค่ะแม่ค่ะ
86 ค่ะ 68ค่ะ 68ค่ะ
68นะคะ อ้าว
68แล้วก็ยังดูแบบ
ค่ะ
เฟี้ยวฟ้าวปริ้งเลยนะฮะ
ยังดูใสกิ๊งยังดูออร่าออกอยู่เลยนะฮะ
ดูไบรท์มากเลยนะครับดูสดชื่นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่าพี่อีทเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพเป็นอย่างยิ่งเลยไปอยู่กับพี่อีทในกองถ่ายพี่อีทจะคุยเรื่องสุขภาพอย่างเดียวเลย
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้คุยเรื่องอื่นเลยนอกจากนั้นก็จะหายไปอ่านบทนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วพี่เองเนี่ยหลังจากที่เคยให้พี่อีททานทางเช่าผสมมัลติวิตามินบีมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
หลายปีมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามีแบบว่า product ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่ที่ทำให้เขาเรียกว่าต้องเลือกกินนะ
ครับ
โดยยุคปัจจุบันอายุประมาณนี้ต้องดูที่ว่า
อืม ค่ะ
มีน้ำตาลเยอะไหม
ใช
ไร้น้ำตาลไหม
่ สำคัญค่ะ
ครับ
แล้วกินไปแล้วมันมีผลดียังไงผลเสียยังไง
ค่ะ
ครับผม
วันนี้มีแต่ดีกับดีครับ
เหรอคะ
อืม
เพราะว่าวันนี้เราแนะนำเครื่องดื่มรังนกผสมถั่งเช่า2 สายพันธุ์
ค่ะ
โอ้
ถั่งเช่าทิเบตและถั่งเช่าสีทอง
อืม โอ้โ
สองสายพันธุ์เลย
วันนี้
ห
ใช่ครับ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าเครื่องดื่มทางเลือกที่เพื่อสุขภาพโดยตรง
ค่ะ
ครับ
ดื่มไปแล้วมันทำให้ความสดชื่นกระปรี้กระเป๋าแล้วก็ ตลอดเวลาตลอดทั้งวันเลยก็ดูพี่อีทดิสวย
อืม ใช่ค่ะ
สดใสมาก
สวยแบบสวยกว่าตอนสาวอีกนะ
ถูกต้องนี่คุณเป็นผู้ชายที่ตาถึงมากเหรอคะ
หน้าใสแบบเปล่งปลั่งมากและที่สำคัญ alert ตลอดเวลาเลยนะคะแม่
เหรอคะ
ครับ
ใช่ฮะ
อีทนะคะคือฟังแล้วแบบอุ๊ยตื่นเต้นมากคือรังนกก็แล้ว
ฮะ
ถั่งเช่าอีกสองสายพันธุ์
ครับ ถูก
ค่ะ
อีก
ต้อง
ครับ
จะดีอะไรขนาดนั้นคะ
ต้องบอกว่าเครื่องดื่มรังนกตัวนี้นะครับคัดสรรจากรังนกแท้ๆมีคุณภาพเรื่องความหวานไม่ต้องกังวลเพราะใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลนะครับ
ค่ะ โอ
อ๋อ
เครื่องดื่มรังนกของเรามีถั่งเช่าเป็นตัวตัวไหนพี่อีทลอง
้ อืม
นี่
ยกดูครับเป็น
ไหนคะ
เลยนี่เลยค่ะ
ตัวตัวในขวดเลยนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ
อ๋อเป็นเส้นๆอยู่ใน
ซึ่ง
โอ้
นี้เลย
ใช่
รสชาติอร่อยดื่มง่ายด้วยนะครับ
ครับผมแล้ววิธีการดื่มก็คือดื่มเข้าไปเลย
ค่ะ
ง่ายมาก
ก็ดื่มเข้าไปเลยครับ
ตัวถั่งเช่าก็เคี้ยวได้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เคี้ยวได้เลยครับ
โอ้
อร่อยค่ะ
แล้วก็ยิ่งจะทำให้แบบ
อร่อย
alert มากขึ้น
ครับผม
คือโดยถั่งเช่าเนี่ยเขาดีอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
พอผสมกับรังนกปุ๊บเนี่ยมันใช่เลยและอีกอย่างหนึ่งเรื่องความหวานไม่ต้องกังวลเพราะใช้ยาหวานแทนน้ำตาล
ค่ะ
ใช่
ครับผมใครที่กังวลเกี่ยวกับเรื่องความหวานไม่ต้องห่วง
นะฮะ หายห่วงเลยนะครับ
ใช่ใช่เพราะ
ได้เลย
แล้วพี่อีท
บางคนอาจจะแบบเอ๊ะเป็นเบาหวานทานได้หรือเปล่าโอ้โห
ทานได้ค่ะลูกปลอดภัยใช่ค่ะ
ทานได้ครับไม่มีน้ำตาลเลยฮะ พี่อีททานแล้วเป็นไงบ้างครับ
ทานแล้วสดชื่นค่ะอร่อยดื่มแล้วมั่นใจว่าสิ่งที่เราดื่มเข้าไปหนึ่งขวดนี้อร่อยดีมีประโยชน์ต่อร่างกายเพราะว่าสูตรนี้เขาไม่มีน้ำตาลเหมาะกับคนที่รักสุขภาพไม่เฉพาะวัยอย่างแม่อีทนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ
คะวัยรุ่นอย่างพวก
ครับ
ใช
ลูกลูกลูกทั้
อ๋
่
งหลายพระเอก
อ
ใช่
นางเอกที่กองถ่ายใช่ชอบเดี๋ยวนี้ทุกคนดูแลสุขภาพหมดเพราะ
ก็ต้องเหมาะเหมือนกัน ครับ
ฮะ
นั้นดื่มได้อย่างมั่นใจเลยว่าสิ่งที่เราดื่มเข้าไปนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็ไม่
ครับ
มีแต่ดีกับดี เพราะว่าสูตรนี้เขาผสมถั่งเช่าอยู่ในขวดด้วย
นะฮะ
พร้อมเลย
ทั้ง ถั่งเช่าสีทองและถั่งเช่าจากทิเบตแม่อีทดื่มง่ายสบายยิ่งแช่เย็นแล้ว เอาไปแจกใครเดอะแก๊งแม่ชอบทุกคนเลย
อ๋อค่ะ
จะเรียก
ค่ะ
3 in 1 ก็ได้
ใช
ครับ
ค่ะ
นะฮะรังนกแล้ว
่
ค่ะ
ก็
ถั่งเช่า
ถั่งเช่า 2สาย
ชอบ
ค่ะ
พันธุ์เนี่ย 3
ครับ
ถั่งเช่าทิเบตใช่ถั่งเช่า
in 1 เลย
เห็นว่าช่วยในเรื่องนอนหลับด้วยเหรอคะแม่
สีทอง ใช่ค่ะหลับสบายค่ะ แล้วก็กลางวันแม่ทำงานยังวิ่ง
ค่ะ
วันละ2 กอง3 กองได้อยู่
โอ้โห เมื่อเช้าแม่ขับรถมาเองแม่
ใช่ใช่
สุดยอด
บอกเก่งมาก
เขาขับรถเองพี่ขับรถเอง
สุดยอด
ค่ะ
ตื่นตี 4ทุกวันค่ะลูก
ปกติทานยังไงพี่
ค่ะก็ง่ายๆเลยแม่อีจะแช่เย็นถ้าแช่เย็นน่ะจะยิ่งอร่อยไงคะก็ได้
ฮะ ครับผม
ค่ะ
รสชาติเปิดปุ๊บดื่มเลย
ครับ คือวันละขวด
แม่อีท2ค่ะ <laughs> นี่เมื่อเช้านี้ก่อนเข้ารายการ
นะ
ครับ
ออกจากบ้านดื่มแล้ว1 ขวด
ครับผม
เดี๋ยวถ้าบ่ายจะต้องท่องบทจะต้องแบบว่าให้มันสดชื่นแข็งแรงก็
ค่ะ
ก็อีกหนึ่งขวด
เบิ้ลได้อีก 1 ขวด
นี
ต้องบอกท่านผู้ชมว่า
่
ค่ะ
ดื่มง่ายนะครับทานอร่อย
ค่ะ
ใช
จริงๆนะครับแล้วก็ดื่มง่ายทานได้ตลอด24ชั่วโมงเลยถ้าเกิดมีเวลาอยากทานนะครับ
ครั่บ อืม ครับ
ค่ะ
ไปแช่เย็นเอาไว้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผสมถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีด้วยฮะดื่มตอนเช้ายิ่งสดชื่นเลยครับและเส่ริมด้วยรังนกอีกต่างหากเนี่ย
ใช
ครับผม
นี่คือสิ่งที่ดีครับ
อืม
แน่นอนว่า
ทำไมผมถึงเลือกตรงนี้เพราะว่าผมมั่นใจในโรงงานครับโรงงานที่ได้มาตรฐาน
ทำไม ค่ะ ค่ะ
GMP ได้รับ ISO 9001 2015 ได้
ครับ
ค่ะ
รับการรับรองเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พี่น้องชาวไทยมุสลิมก็ทานได้เพราะเรามีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะ
อ
โอ
ครับ
ืม้ดีมากๆเลย
อ๋อครับผม
ที่สำคัญเห็นบอกว่าถั่งเช่านี่เป็นออร์แกนิกด้วย
นะคะ
ใช่ครับออร์แกนิก
ปลอดสารพิษแน่นอน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ค่ะ
วันนี้จัดโปรพิเศษ
แหมอยากรู้เลยเพราะว่าพอได้ยินคำว่ารังนกก็อยากจะซื้อไปฝากผู้ใหญ่แล้วใกล้ปีใหม่แล้วแบบนี้
จัดเลยดีกว่าฮะ ครับ
มีโปรอะไรมาฝาก
เทศกาลปีใหม่นี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าอยากจะได้ของขวัญของฝากที่มันเหมาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่
ค่ะ ค่ะ
อืม
สูงวัย
ครับ
และก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความหวานด้วยนะครับนั่นคือ
อืม
รังนกนะครับ ผสมถั่งเช่า2สายพันธุ์ถั่งเช่าทิเบตและถั่งเช่าสีทองวันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษครับสั่งซื้อเครื่องดื่มรังนกผสมถั่งเช่า2สายพันธุ์นะครับถั่งเช่าทิเบตและถั่งเช่าสีทอง1ชุดมีจำนวน12ขวดในราคาเพียง990
ค่ะ
บาทเองครับ
โอ
อืม้ค่ะ
แถมฟรีนะครับ
ค่ะ
กาแฟผสมถั่งเช่า2ถุงรวม10 ซองครับ
ใช่
ครับ
พิเศษสั่งซื้อ2 ชุดนะครับรับฟรีเพิ่มไปเลยครับ
ค่ะ
ทาง
ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน
เช่าผสมมัลติวิตามินบีนะครับ2กล่องนะครับนี่ครับจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินคนละ2ชุดแต่วันนี้ไม่จำกัดสายนะครับ
โห ค่ะ อืม
โอ้โหจัดเต็มเต็ม
โทรศัพท์เลยพี่อีท 02 026 5888 หรือว่าเทเล
ค่ะ 0265888 ค่ะ
@lp88 นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
โหแถมแล้วก็แถมอีกจะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
แถมอะไรขนาดนั้นคุณผู้ชมต้องรีบโทรเข้ามาแล้วนะคะ
แถมเยอะแยะมากมายแล้วครับ
ใช่
ฮะ
โดยเฉพาะดีกับสุขภาพอย่างไรให้แม่อีทแนะนำอีกสักทีค่ะ
ใช่ ค่ะแม่อีทคิดว่าแม่อีทมาถูกทางแล้วแล้วก็มี
ค่ะ
ครับ
ดีแล้วก็อยากมาบอกต่อนะคะแม่อีทคิดว่าคุ้มมากบางคนบอกจะต้องกินทำไมกินข้าวก็อิ่มแล้วมันไม่เหมือนกันค่ะคุณ
ครับผม
ค่ะ
ประโยชน์เพียบพร้อมแม่อีทคิดว่าคุ้มค่ามากกายและใจเราต้องสมบูรณ์แข็งแรงไปด้วย
ใช่ฮะ
ครับ
กันสำหรับตัวแม่อีทแล้วถ้าหากว่าร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงเราก็จะป่วยยากเรา
อืม
ใช่
ก็ไม่ต้องไปพบคุณ
อืม
อ
หมอ
ครับ
มันคุ้มืมากกับการที่ดื่มถั่งเช่าเครื่องดื่มรังนกผสมถั่งเช่า2สายพันธุ์แม่อีทดื่มทุกวันวันละ2ขวดเลยค่ะ
ม
นี่โอ้โหจะได้สดใสแบบนี้
แหม สวยสดใส
ครับผม
แข็งแรงแบบนี้วิ่งวันละสองสามกองแบบนี้ได้
แม่อีทนะคะ
ฮะ
เลย
ขับรถเองด้วยโอ้โหยกนิ้วให้เลยค่ะแม่อีท
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ค่ะและสำหรับพี่ยิ่งยงล่ะคะ
ต้องบอกว่าเครื่องดื่มรังนกของเราเนี่ยพี่เองก็ต้องเลือกกินเหมือนกันเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าบางทีเราอายุมากขึ้นน้ำตาลจะเยอะแล้ว
ค่ะ
อืม
เราก็เลี่ยงเรื่องน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยเป็นกลูโคสที่อันตรายที่สุดสำหรับ
ครับ
ใช่
ผู้สูงอายุแล้วก็วัยอย่างเรา
ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างพี่58แล้วมันก็ต้องระวังแล้วล่ะ
เอาไม่ใช่25 แล้วเหรอคะ
เออ
ก็จะบอกว่าคือเหมือนตอนนี้เหมือน25ไงเออ
<laughs> นะคะ ค่ะ ใช่
เครื่องดื่มรังนกของเราตอนนี้นะครับคัดสรรจากรังนกแท้ๆครับอย่างดีมีคุณภาพเรื่องความหวานไม่ต้องห่วงเพราะใช้ยาหวานแทนน้ำตาล
เหมือนจริงๆอ่ะ ค่ะ
ครับ
สารสกัดจากยาหวานเนี่ยคือแน่นอนมากสุดยอดมากนะครับเครื่องดื่มรังนกของเรามีถั่งเช่าเป็นตัวๆอยู่ในขวดเลยนะครับ
นี่นี่เลย
นะ
นี่ฮะ
นี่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 
คะให้แม่โชว์เลยค่ะ
รสชาติอร่อยดื่มง่ายครับท่านผู้ชมนะครับผม
ค่ะ ยิ่งไปแช่เย็นยิ่งอร่อยใช่ไหม
โอ้ใช่
ใช่
คะ
อร่อย
ครับ
แล้วถังเช่าอันนี้ก็คือเคี้ยวเข้าไปเลย
ค่ะ
เคี้ยวไปเลยครับ
ใช่เคี้ยวเข้าไป
อ๋
ครับ
ฮะง่ายๆเลยครับ
อร่อยค่ะทานแล้วสดชื่น
อค่ะ
เอางี้
ท่านผู้ชมสนใจครับโทรศัพท์ 020265888 หรือว่าที่ไลน์ @lp88 วันนี้โปรนะฮะโปรโมชั่นสุดพิเศษสั่งซื้อเครื่องดื่มรังนกผสมถั่งเช่า2สายพันธุ์นะครับถั่งเช่าทิเบตและถั่งเช่าสีทองนะครับจำนวน1ชุดมี12ขวดนะครับในราคา990 บาทครับแถมฟรีกาแฟผสมถั่งเช่านะครับนี่2ถุงรวม10ซองครับพิเศษสั่งซื้อ2ชุดรับฟรีเพิ่มไปเลยนะครับถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีนะครับ2กล่องจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินท่านละ2ชุดนะครับแต่วันนี้
ใช่
ไม่จำกัดสายด้วย
ใช่โทรเลยนะ
อืม
โทรครับ
คะ
อืม
020265888 หรือว่าจะไลน์ก็ได้ @lp88 นะคะ
อ๋อค่ะ
ใช่แล้วนี่
ของขวัญที่ดีที่สุดในช่วงใกล้
ใช่
ใช่ค่ะ
ปีใหม่นี้นะครับส่ง่ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หากท่านผู้ชมสนใจที่จะมีของขวัญฝากให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ
ใช
ใช่ค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับโปรนี้เป็นโปรที่พิเศษสุดๆเลยนะครับ
ใครนึกไม่ออก
ให้ท่านผู้ชม
ใช
เนาะ
นะครับ
่
ซื้อเลยดีกว่า
สนใจโทรศัพท์ 020265888 หรือว่าที่ไลน์ @lp88 ครับเรื่องความหวานเนี่ยไม่ต้องกังวลเราใช้ยาหวานแทนน้ำตาลนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ต้องแล้วนะฮะ
ครับพี่อีทเป็นไงล่ะ
ค่ะนี่มาสุขภาพดีด้วยกันนะคะ
นี่
ใช่ค่ะ
ด้วยวิธีง่ายๆเลย
ใช่ครับ
อุ้ยจริง
จะทำให้ร่างกายเราสดชื่นแจ่มใสไม่อีทลองมาแล้วและพิสูจน์มาแล้วว่าคุ้มค่ามากๆมีดีแล้วก็อยากมาบอกต่อให้ทุกคนมีสุขภาพดีเหมือนเราสองคน
ๆโอ้โห
ถูกต้องแล้วนะฮะ
<laughs> เราสองคนนี้ดูหนุ่มดูสาวกันทั้งสองคนเลย
ค่ะแม่อีทค่ะ ดีค่ะแต่อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าแหมทั้งแม่อีททั้งพี่ยิ่งยงมารายการของเราเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้พี่แม่อีทกับพี่ยิ่งยงเนี่ยต้องมาพูดกันต่อในช่วงต่อไปแต่ในช่วงนี้ก่อนไปขอโปรโมชั่นอีกสักรอบ
ฮะ ได้ครับ โปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับสั่งซื้อเครื่องดื่มรังนกผสมถั่งเช่า2สายพันธุ์นะครับถั่งเช่าทิเบตและถั่งเช่าสีทองจะ1ชุดนะครับมีจำนวน12ขวดในราคา990 บาทครับแถมฟรีกาแฟผสมถั่งเช่านะครับนี่
ใช่ อร่อย
2ถุงนะครับรวม10ซองครับพิเศษสั่งซื้อ2ชุดรับเพิ่มไปเลยครับถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี2กล่องนะครับนะฮะจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินท่านละ2ชุดแต่วันนี้ไม่จำกัดสายครับโทรศัพท์ครับพี่เอจ๋า
ค่ะโทรเลยนะคะ 020265888 หรือว่าจะไลน์ก็ได้นะคะ @lp88 ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมไปเลยค่ะแต่เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าช่วงหน้าทั้งสองคนยังไม่ไปไหนยังอยู่กับเราพักสักครู่เดียวค่ะ
ครับ
วันนี้งานยังเดือด มันคืนนี้เบาๆวะล่ะ เบาจริงอ่ะ จริง กินเบาๆ เต้นเบาๆ กลับบ้านเบาๆ
วันนี้มีความสุขมากครับ
กลับบ้านปลอดภัยนะครับ เต็มๆเลย จริงเหรอ จริง เบาๆก็เบาไม่มีอะไร ชาวลีโอ วันนี้รวมกันเบาๆล่ะ
รวมกันมันกว่าโซดาลีโอ
เฮียขอยาหม่องน้ำตาถ้วยทอง 2493
ถ้วยทองมียาหม่องน้ำที่ไหน
มี
มันไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่
มี
มี
รู้สักทีว่ายาหม่องน้ำตราถ้วยทอง 2493 มีขายมานานแล้ว
ความสุขของผมคือการได้อยู่กับครอบครัวที่ผมรัก ผมเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลากหลายครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และผมเลือกน้ำว่านหางจระเข้ 99.5% ตราปาวงเต้ ปาวงเต้อะโลเวรา เครื่องดื่มจากน้ำว่านหางจระเข้แท้ มีว่านหางจระเข้ที่มีประโยชน์ ใส่ใจตัวเองและคนที่คุณรักด้วยปาวงเต้อะโลเวรา นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวงเต้
สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง 2493 เป็นยาแผนโบราณแบบลูกกลิ้งและแบบสเปรย์ อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก
ครับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อดีกว่า ช่วงนี้อยากให้อัปเดตผลงานกันหน่อยดีกว่าฮะเห็นบอกว่าอีก2-3กองมีผลงานอะไรกันอยู่กันบ้าง
ก็ยังมีละครอยู่ค่ะเพราะว่าวัยนี้แล้วเล่นได้ทุกช่อง
แล้วยังรับเพิ่มด้วยใช่ไหมคะ
นักแสดงมากฝีมือขนาดนี้ผลงานก็ต้องเยอะมากๆอยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็กำลังเพิ่งจบไปร้อยเล่ห์มารยาแล้วก็ยังมีอีก2เรื่องช่องละ2เรื่อง2เรื่องนะคะ
โอ้ยติดตามกันได้เต็มๆเลย
สำหรับพี่ก็เรื่องล่าสุดก็คือมนรักน้องพักกันแยงครับซึ่งอยู่ของพี่ออฟพงษ์พัฒน์กำกับสนุกแน่นอนครับ
ครับ
นะคะ
รับรองว่าผมเป็นน้าณเดชน์ครับ
หน้าตาเรา
หน้าแบบบล็อกเดียวกัน
แล้วก็สำหรับแฟนๆที่อยากจะฟังเพลงครับที่ YouTube ยิ่งยง24ครับตอนนี้เพลงใหม่ล่าสุดสางเห็ดหรือว่าช่างทำช่างคิดถ้ายังไงอะไรเงี้ยนะฮะ
ส่วนอีกหน่อยลองให้ฟังสักนิดได้ไหมคะ
คือใดจังใด เอายังเฮ็ดใจกันนอคือเฮ็ดขี้หายก็ดอบ่อายคนบ่ ซุมเจ้า
ไปติดตามกันได้ต่อใน YouTube นะคะ
นี่ขนาดเช้าๆขนาดนี้นะเสียงยังใสขนาดนี้เลยอ่ะ
เรามาพูดถึงเรื่องสุขภาพดีกว่า
หน่อยดีกว่า
เลือกเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพต้องนี่เลยครับรังนกนะครับ ผสมถั่งเช่า2สายพันธุ์ถั่งเช่าทิเบตและถั่งเช่าสีทองนะครับนี่นะครับ
ค่ะ ตัวนี้ดีเพราะว่าเห็นว่าไม่มีน้ำตาล
ดื่มง่ายนะครับ
ไม่มี
ไม่มี
ด้วย
น้ำตาลใช่ค่ะ
น้ำตาลนะครับแล้วก็เป็นรังนกที่คัดสรรมาอย่างดีนะครับเรื่องความหวานไม่ต้องกังวลเพราะเราใช้ยาหวานแทนน้ำตาลนะครับ
ค่ะ
ครับ
เครื่องดื่มรังนกของเรานะครับมีถั่งเช่าเป็นตัวตัวอยู่ในขวดเลยนะครับ
นี่ไงนี่ไง
อร่อยดื่มง่ายนะฮะท่านผู้ชม
ครับ
นะครับพี่อีทเป็นไงทาน
ค่ะทานง่ายมากทานแล้วสัมผัสได้เลยรู้สึกได้ด้วยตัวเองแล้วว่าตัวเองสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นแล้วก็เวลาที่เราทานอาหารคาวเข้าไปถ้าดื่มหลังอาหารนะคะพี่อีทจะรู้สึกเลยว่าในตั้งแต่ในปากในลำคอในร่างกายของเรามันสะอาด
ครับ
มันละลายเข้า
มัน
อ๋อ
ปากเลยเหรอพี่ไม่ต้องกลืนใช่ไหมฮะ
สะอาดจริงจริงรู้สึกมันสะอาดจริงๆค่ะสัมผัสได้เลยถึงความสะอาดแล้วก็
ครับ
ค่ะ
สดชื่นเพราะว่าสูตรนี้เขาไม่มีน้ำตาล
เออ
ค่ะ
เหมาะกับคนที่รักสุขภาพอย่างวัยพวกเราทุกๆคนเดี๋ยว
อ๋อ
ถูกต้อง
นี้เด็กๆหนุ่มสาวเขาก็รักสุขภาพทุกคนต้องดูแล
ค่ะ
ใช่ครับแล้วยิ่งอากาศ
ทุกคน
นะคะ
ร้อนๆแบบนี้แช่เย็นๆยิ่งสดชื่น
ใช่
โอ้โห
เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ลูกเอ๊
พูดแล้วก็คอแห้งขึ้นมาทันทีเลย
โอ้
เดี๋ยวแม่อีแจกก็ได
ทีเดียว คือนึกออกไหม้ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าถั่งเช่าโดยเฉพาะผสม
ครับ
สรรพคุณ
มัลติวิตามินดีคือ
ครับ
ใช่ค่ะ
ดีมากๆแล้วขายดีสุดๆแล้วก็
ใช่ฮะ
ใช่
ดีมากๆอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
แล้วตัวนี้ผสมเข้าไปอีกกับรังนกที่ทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้วว่าดีมาก
ถูกต้องครับ
เอางี้เลยดีกว่า
โอ้โหพูดดีขนาดนี้ต้องโปรแล้วล่ะ
ใช่
ๆโปรเลยค่ะ
จัดโปรหนักๆเลยดีกว่าฮะ
โปรโมชั่นสุดพิเศษครับสั่งซื้อเครื่องดื่มรังนกนะครับ1ชุดมีจำนวน12ขวดนะในราคา990 บาทครับแถมฟรีกาแฟผสมถั่งเช่านะครับ2ถุงรวม10ซองนะครับพิเศษสั่งซื้อ2ชุดรับเพิ่มไปเลยครับถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี2กล่องนะครับนี่ครับจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินท่านละ2ชุดแต่วันนี้ไม่จำกัดสายครับพี่โทรศัพท์ครับ
ครับ
รีบโทรเลยนะคะ 02 026 5888 หรือว่าจะ Line @lp88 รีบโทรเลยนะคะเพราะเฉพาะแม่อีทเนี่ยก็วันละ10สายแล้วค่ะ
แล้วเป็นไงพี่
ก็บอกแล้วว่าค่ะไม่จำกัดสายค่ะ
แนะนำเรื่องของวันช่วงส่งท้ายปีเก่า
ใช
ค่ะ
หน่อยของข่วัญ
นี่แหละค่ะของฝากของขวัญของไปกราบผู้ใหญ่แม้กระทั่งเอาไปถวายพระก็ได้ค่ะคุ้มค่าดีมีประโยชน์เหมาะ
อืมดีมากๆค่ะ
ฮะ
สำหรับตัวเราและคนที่เรารักทั้งหลายเลย
ใช่แล้วโห
ใช่ครับอ้าว
ใช่
เอา
ย้ำโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษครับสั่งซื้อเครื่องดื่มรังนกผสมถั่งเช่า2สายพันธุ์นะครับถั่งเช่าทิเบตและถั่งเช่าสีทอง1ชุดนะครับจำนวน12ขวดในราคา990 บาทแถมฟรีกาแฟผสมถั่งเช่า2ถุงรวม50รวม10ซองนะครับพิเศษสั่งซื้อ2ชุดรับเพิ่มไปเลยถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีนะครับ2กล่องนะครับนะฮะจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินท่านละ2ชุดนะครับแต่วันนี้ไม่จำกัดสายโทรได้เลยครับ
ใช่โทรเลย
020265888 หรือว่าที่ไลน์ @lp88 นะครับนะฮะของขวัญของฝากช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของดีมากๆครับท่านผู้ชม
นี่ขณะที่ ถูกต้องขนาดจัดรายการอยู่ขณะนี้นะฮะออเดอร์มาแล้วนะฮะที่บ้าน
นะฮะ
อ่า
สั่งมาแล้วครับว่าขอสั่ง2ชุดก่อนเลย
เหมือน
ครับผม
นะฮะ
บ้านแม่อีทเลย
เพราะฉะนั้นรีบสั่งกันเข้ามาย้ำอีกรอบดีกว่ากับโปรโมชั่นครับ
ครับ ครับผมโปรโมชั่นนะครับพิเศษวันนี้นะครับสั่งซื้อเครื่องดื่มรังนกผสมถั่งเช่า2สายพันธุ์นะฮะถั่งเช่าทิเบตและถั่งเช่าสีทองครับ1ชุด12ขวดในราคา990 บาทแถมฟรีกาแฟผสมถั่งเช่า2ถุงรวม10ซองครับพิเศษสั่งซื้อ2ชุดรับเพิ่มไปเลยถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี2กล่องนะครับจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินท่านละ2ชุดนะครับแต่วันนี้ไม่จำกัดสายครับสนใจโทรศัพท์พี่จ๋า
02 020265888 หรือ Line @lp88 นะคะ มาสุขภาพดีมีความสุขด้วยกันค่ะ กับเครื่องดื่มรังนกผสมถั่งเช่า 2สายพันธุ์นะคะ
อ่า
ใช่แล้วนะครับในช่วงนี้เดี๋ยวให้แม่นะครับฝากถึงประชาชนทุกๆคนดีกว่าที่ดูรายการอยู่ตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพครับ
ครับผม
ค่ะ เรื่องของดูแลสุขภาพเราต้องใส่ใจตัวเราเอง ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง
อืม
ที่จะคัดสรรอย่างแม่อีทนี่เลือกแล้วค่ะ
อืม
เครื่องดื่มรังนกผสมถั่งเช่า2สายพันธุ์ถั่งเช่าทิเบตและถั่งเช่าสีทอง โทรเลยนะคะ 020265888 หรือว่า Line @lp88 ค่ะ มาสุขภาพดีใช่
วันนี้มีหนังสือดีๆจากกรมการแพทย์นะครับมา
ค่ะ
ครับ
แนะนำให้กับพี่ๆน้องๆแล้วก็น้องๆทั้งสองท่านนะครับเพราะว่า
ครับ
เป็นหนังสือครบรอบฉบับพิเศษซึ่งมีความน่าสนใจเพราะมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับถั่งเช่านะครับนี่ครับนี่ฮะนี่
จะได้เป็นการการันตีเลยว่าถั่งเช่าดีแค่ไหนใช่ไหม
นะครับการันตีนะครับว่าเป็นการันตีว่าถั่งเช่าเป็นสมุนไพรที่
โอ้โห
ใช
ใช้เยอะมาก่ที่สุดแต่ว่าต้องเลือกที่เป็นมาตรฐานมีการรับรองด้วยนะครับอ้าวนี่รูปยิ่งยงด้วยครับมอบ
ครับ
ใช่
ให้ทั้งสองท่านเลย
ฝาก
ค่ะ
ขอบคุณ
นะครับ
ด้วยนะ
มากๆ
มอบ
คะโอ้
เลยนะ
ให้ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ลูก
ค่ะ
ขอบคุณมากๆ
ค่ะ
วันนี้นะคะทางรายการต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะ
เลยครับ
ยินดีค่
คะ
ขอบคุณมากๆเลยครับเอาละครับวันนี้นะครับรายการ5เช้าเมาท์ใหญ่หมดเวลาลงแล้วนะครับเราทั้ง4คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ